ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 852 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏฐมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อชินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ก็คงมอบกายถวายชีวิตไว้ในพระรัตนตรัยแล้วนะคะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในเรื่องของจิต ซึ่งเป็นปริเฉทที่ 1ค่ะ จิตนั้นมีลักษณะที่เป็นอย่างไรคะ วิจิตรด้วยเหตุ6ประการ ดังที่กล่าวไปแล้ว5ข้อนะคะ โดยในข้อที่5นั้นก็คือว่าด้วยลักษณะของจิตที่มีการสั่งสมสันดานของตนเอง หมายถึงว่าการกระทำกรรมอย่างใดๆก็ตาม ถ้ากระทำอยู่บ่อยๆ ทำอยู่เสมอๆ เป็นเนืองนิด ก็ติดฝังในนิสัยสันดาน ให้ชอบกระทำ ชอบประพฤติกรรมอย่างนั้นไปเรื่อยๆไป ดังตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัมมาสัมโพธิ ปัจเจกโพธิ และสาวกโพธิ อันประกอบด้วยอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้าย และพระสาวกผู้ใหญ่ทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าเหล่านั้นมีอัธยาศัย ปรารถนาที่จะเป็นผู้ถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ด้วยเหตุนี้ท่านก็เจริญกุศลหลากหลายนานาประการ อันเป็นปัจจัยเพื่อในวาระสุดท้าย คือในชาตินี้นั้นก็สามารถที่จะเข้าถึงการแทงตลอดในอริยสัจสี่ได้ค่ะ ในสัมมาสัมโพธินั้น อัธยาศัยในการสั่งสม อันเป็นไปในทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา ของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่นะคะ ตั้งแต่ระดับบารมี ก็คือด้วยวัตถุภายนอกที่ทรงสละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุตรภรรยา และก็ทรัพย์ทั้งหลาย เป็นบารมีในบารมี10 ส่วนอุปบารมีนั้นก็สั่งสมนิสัยในการสละอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะ ดวงตายิ่งกว่าดวงดาว โลหิตยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทร เนื้อยิ่งกว่าแผ่นดินทั้งหลายค่ะ เป็นต้นนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าอัธยาศัยอันประณีตเหล่านี้ล่ะค่ะ จึงนำมาซึ่งพระธรรมอันประเสริฐ หลังการที่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว และทรงประกาศธรรมอันประเสริฐเหล่านี้ อันเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้เหล่าสัตว์นั้นได้มีโอกาสพ้นจากทุกข์ค่ะ เราก็ศึกษาต่อนะคะ ในหัวข้อที่6ของความวิจิตรด้วยอารมณ์ต่างๆ หมายถึงว่าจิตนี้รับอารมณ์ได้ต่างๆนานา ไม่มีที่จำกัด แต่น่าแปลก น่าพิศวง ที่มักจะรับอารมณ์ที่ไม่ดีที่ชั่วได้ง่ายดายนะคะ โดยเฉพาะการคิดนึกในเรื่องเก่าๆต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ จะคุ้นชินกับสิ่งเหล่านั้นเป็นอย่างมากใช่ไหมคะ แต่ถ้าสิ่งใดที่เป็นไปในกุศล เช่นการคิดนึกถึงกุศลศีล การคิดนึกถึงพระรัตนตรัยต่างๆ ซึ่งเป็นปัจจัยแห่งมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เกื้อกูลต่อศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ทั้งๆที่รู้ แต่ก็ยากใช่ไหมคะ ในการที่จะคิดบ่อยๆกับหมวดธรรมเหล่านั้นใช่ไหมคะ เราทั้งหลายนั้นมาศึกษากันนิดนึงนะคะว่าอารมณ์6นั้นมีอะไรบ้าง รูปารมณ์ รูปอันประกอบด้วยในที่นี้ก็คือวรรณะคือสีนั่นเองนะคะ อารมณ์ที่เป็นสีนั้นมีสีสันหลากหลายมากมายหาประมาณมิได้ ซึ่งเราก็คงได้รู้ในยุคปัจจุบันนั้น ทีวีที่มีราคาแพงทั้งหลายนั้นเนี่ยจะมีสีวิจิตรหลากหลายมากมายเหลือเกินนะคะ สีเหล่านี้ปรากฏทางไหน เราก็คงตอบได้ใช่ไหมคะ ก็คือทางตาได้เพียงทางเดียวนั่นคือกระทบจักขุปสาทะหรือจักขุวัตถุนั่นเอง และเชื่อมต่อไปถึงการรู้ได้ทางใจได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสีอันเป็นปรมัตถธรรมนั้น อันเป็นวรรณรูป เป็นรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่เป็นที่เกิดในขณะที่ปรากฏทางตา ที่ถูกจิตดวงใดดวงหนึ่งรู้ หรือเป็นที่ยึดหน่วงของจิตดวงใดดวงหนึ่งนั่นเองนะคะ และส่วนใหญ่แล้ว หากไม่ศึกษาพระสัทธรรมไม่สามารถที่จะน้อมสีสันวรรณะเหล่านั้นเพื่อกุศลจิตค่ะ จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ในการที่จะ โยนิโสมนสิการ ซึ่งโยนิโสมนสิการนั้นก็ย่อมเป็นปัจจัยแก่สติสัมปชัญญะ อันเป็นปัจจัยสืบต่อกันเป็นกระแส จนเข้าถึงวิชชาและวิมุตติ ซึ่งเราก็สาธยายกันบ่อยมากนะคะ ในทำนองเดียวกันก็คืออะไร สัทธารมณ์มาจากคำว่าศรัทธาซึ่งแปลว่าเสียง บวกด้วยอารมณ์นะคะ อารมณ์คือเสียง หมายถึงความดังหรือสิ่งที่ปรากฏทางหู ในขณะที่ถูกจิตดวงใดดวงหนึ่งรู้ หรือเป็นที่ยึดหน่วงของจิตดวงใดดวงหนึ่ง ซึ่งแน่นอนนะคะ เรามักจะยึดมั่นว่านี้เสียงของเรา เสียงของเรามีแล้วก็ต้องมีเสียงของคนอื่น ด้วยตัณหา ด้วยมานะ และด้วยทิฏฐิ เช่นกันค่ะ ในอารมณ์ที่เหลือก็เป็นเช่นนั้นนะคะ คันธารมณ์ก็มาจากคันธะ ก็คือกลิ่น บวกด้วยอารมณ์สภาพที่จิตยึดหน่วง สิ่งที่ถูกจิตรู้ อารมณ์คือกลิ่น หมายถึงสิ่งที่ปรากฏทางไหนคะ ทางจมูก ในขณะที่ถูกจิตดวงใดดวงหนึ่งรู้ หรือเป็นที่ยึดหน่วงของจิตดวงใดดวงหนึ่งนั่นเองค่ะ รสารมณ์ รสะซึ่งแปลว่ารส บวกอารมณ์นะคะ อารมณ์คือรส หมายถึงสิ่งที่ปรากฏทางไหนคะ ทางลิ้น ในขณะที่ถูกจิตดวงใดดวงหนึ่งรู้ คือทางลิ้นนั้น เป็นที่ยึดหน่วงของจิตดวงนั้น อารมณ์คือสิ่งที่กระทบทางกาย หมายถึงดิน ไฟ ลม ในขณะที่ถูกจิตดวงใดดวงหนึ่งรู้ รูปดิน ไฟ ลม ที่มีอยู่ในที่ทั่วไป ยังไม่ได้ถูกจิตรู้ เป็นเพียงโผฏฐัพพะเท่านั้น ไม่ชื่อว่าเป็นโผฏฐัพพารมณ์นะคะ แต่เมื่อถูกจิตดวงใดดวงหนึ่งรู้ เช่น รู้เย็น หรือรู้ร้อน นั้นก็คือธาตุอะไรคะ ธาตุไฟ ถ้ารู้แข็งหรืออ่อน นั้นก็คือธาตุดินใช่ไหมคะ และถ้ารู้ความตึง ความไหวล่ะ นั้นก็คือธาตุลมค่ะ ส่วน อารมณ์สุดท้ายนะคะ ก็คือธรรมารมณ์ เป็นอารมณ์ที่จิตรู้ได้เฉพาะทางใจเท่านั้น มี6อย่างค่ะ คืออะไรบ้าง จิต 89 เจตสิก 52 ปสาทรูป 5 สุขุมรูป 16 นิพพาน และก็บัญญัติ เห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่าธรรมารมณ์ซึ่งมี5อย่างคือปสาทรูป 5 สุขุมรูป จิต เจตสิก นิพพาน 5อย่างนี้เป็นธรรมะประเภทไหนคะ เป็นปรมัตถธรรมค่ะ ส่วนธรรมารมณ์คือบัญญัตินั้นไม่ใช่ปรมัตถธรรม แต่ มโนทวารคือการรู้ทางใจ สามารถรู้ได้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ ผู้ไม่ได้สดับพระธรรมคำสอนก็จะรู้โดยความเป็นบัญญัติค่ะ ไม่สามารถจะหยั่งเข้าถึงความเป็นปรมัตถ์ได้ เพราะปรมัตถ์นั้นมักจะรู้ด้วยปัญญาที่ประกอบอยู่ในจิตดวงนั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งปัญญาเหล่านี้ต้องอาศัยการศึกษาพระสัทธรรมอย่างยิ่งนะคะ ฉะนั้นในการที่เรามาศึกษาในเรื่องของจิตนั้นก็คืออะไรล่ะ ก็เพื่อรู้ชัด ธรรมะหมวดหนึ่งในอะไรคะ ในขันธ์ห้า ว่าธรรมะเหล่านี้เป็นนามธรรมที่รู้อารมณ์ต่างๆ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่อัตตาตัวตนของเราใดๆเลยค่ะ แต่เป็นนามธรรมที่มีความเกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุปัจจัยตั้งอยู่ชั่วขณะหนึ่งและในที่สุดก็ดับไป และนามธรรมเหล่านั้นมีเหตุปัจจัยอะไรบ้างล่ะ นามธรรมที่เป็นจิตนั้นอาศัยอะไรคะ นามและรูปเป็นปัจจัยค่ะ จึงเป็นสังขารธรรมนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นลอยๆ ฉะนั้นเมื่อเราค่อยๆหยั่งลงไปอย่างนี้ เราก็จะได้รู้ว่าไม่ว่าอดีตยาวนานแค่ไหนอย่างไร และจะมีในอนาคตอย่างไรก็ตาม รวมทั้งในปัจจุบันนามธรรมเหล่านี้ก็เกิดด้วยเหตุปัจจัยอย่างนี้ละค่ะ และมีความวิจิตร6ประการเช่นนี้ มีลักษณะของจิตที่เป็นความบริบูรณ์พร้อมด้วยลักษณะที่จตุกะทั้งสี่นั่นเอง อันประกอบด้วยอะไรก็ลักษณะละสะคือกิจใช่ไหมคะ แล้วก็ปัจจุปฐานัง เป็นอาการปรากฏและปทัฏฐาน อันเป็นเหตุใกล้ ซึ่งเราก็ได้ศึกษากันไปแล้ว จนมาถึงความวิจิตรของจิต6ประการนะคะ โลกนี้เราก็มองว่าสัตว์ต่างๆนั้นวิจิตรมากมายเหลือเกิน ดังที่กล่าวแล้วค่ะ ถ้าให้จิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไปตามประสงค์ของเหล่าสัตว์นั้นแล้วก็คงคิดไม่ออกเลยว่าจะวิจิตรขนาดไหนหนอนะคะ เราก็มาศึกษาต่อนะคะ จำแนกจิตเป็น4ประเภท เมื่อกล่าวตามสภาพ คือกล่าวตามลักษณะของจิตแล้ว จิตนี้มีเพียงหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะอะไรก็เพราะจิตนั้นมีสภาวะ มีสภาพ มีลักษณะรับรู้อารมณ์แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเอง แต่เมื่อกล่าวตามอารมณ์ที่รู้ ตามประเภทที่รู้ กล่าวคือ รู้ในเรื่องกามคุณที่เป็นบุญเป็นบาป รู้เรื่องรูปฌาน รู้ในเรื่องอรูปฌาน รู้ในเรื่องนิพพาน เหล่านี้แล้ว จิตก็มีจำนวนนับอย่างพิสดารได้ถึง121ดวง หรือ121อย่าง หรือ121ชนิดจะเรียกอย่างไหนก็ได้นะคะ และจำแนกได้เป็นประเภทตามอาการที่รู้นั้นได้เป็น4ประเภท คือ 1. กามาวจรจิต มีอยู่ด้วยกัน54ดวงค่ะ 2. รูปาวจรจิต มีอยู่ด้วยกัน15ดวง 3. อรูปาวจรจิต มี12ดวง 4. โลกุตตรจิต มี8ดวง หรือ40ดวง รวมเป็น89ดวง หรือ 121 ดวงค่ะโดยอาการรับรู้เราเรียกจิตว่ามีอยู่หนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะแต่เรียกตามการรับรู้อารมณ์ที่หลากหลายแตกต่างกันออกไปที่เป็นไปในกามภูมิก็เรียกว่ากามาวจรจิตใช่ไหมคะ ทบทวนนะคะแล้วมีอะไรอีกคะรูปาวจรจิตนะคะ15ดวงอรูปาวจรจิต12ดวงและโลกุตตรจิต8หรือโดยพิสดารคือ40จิตจึงมีทั้งหมดเท่าไหร่คะโดยลักษณะที่รู้อารมณ์ก็มีทั้งหมด121ดวงค่ะ ก็มาศึกษาต่อนะคะในกามาวจรจิต เป็นจิตประเภทที่คล้องอยู่ที่ติดอยู่ที่หลงอยู่ที่เจืออยู่ในกามตัณหาหรือเป็นจิตที่ส่วนมากท่องเที่ยววนเวียนอยู่ในกามภูมิจิตประเภทนี้เรียกสั้นๆว่ากามจิตมีจำนวน54ดวงค่ะ 2. รูปาวจรจิตเป็นจิตที่ถึงซึ่งรูปฌานพอใจที่จะเป็นรูปพรหมหรือเป็นจิตที่ท่องเที่ยวอยู่ในรูปภูมิจิตประเภทนี้มีจำนวน15ดวง 3. อรูปาวจรจิตเป็นจิตประเภทที่เข้าถึงซึ่งอรูปฌานพอใจที่จะเป็นอรูปพรหมหรือเป็นจิตที่ท่องเที่ยวอยู่ในอรูปภูมิจิตประเภทนี้มีจำนวน12ดวงค่ะ โลกุตตรจิตเป็นจิตประเภทที่กำลังพ้นและพ้นแล้วจากโลกทั้งสามคือพ้นจากกามโลกนะคะคือกามภูมินั่นเองจากรูปโลกคือรูปภูมิและจากอรูปโลกคืออรูปภูมิจิตประเภทนี้มีจำนวนเพียง8ดวงถ้าจิต8ดวงนี้ประกอบด้วยฌานแล้ว จิตแต่ละดวงก็แจกได้เป็น5ใช่ไหมคะตามขั้นตามประเภทของฌานซึ่งในปรมัตถธรรมจะมี5ขั้นจึงเป็นจิตพิสดาร40ดวงดังนั้นจิตทั้งหมดจึงเป็น89ดวงนะคะและนับโดยพิสดารก็ได้121ดวงโดยเพิ่มที่โลกุตตรกุศลจิตประเภทเดียวเท่านั้นค่ะ นี่คือเป้าหมายในการศึกษาไม่ว่าจะเป็นไปในรูปธรรมหรือนามธรรมก็ตามนั้นคือเพื่อปรุงแต่งสังขารธรรมให้ถึงโลกุตตรจิต8ดวงหรือโดยพิสดาร40ดวงค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้โดยง่ายในการที่จะได้รู้ว่า ที่เราเห็นเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นสัตว์ทั้งหลาย เป็นเทวดา เป็นพรหมนั้น แท้ที่จริงก็คือกองแห่งขันธ์ที่ประกอบด้วยรูปขันธ์1กอง นามขันธ์4อันประกอบด้วย เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และก็วิญญาณขันธ์ 4 ประเภทใช่ไหมคะ รวมกับรูปขันธ์จึงเป็นขันธ์5ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือกองแห่งอุปาทาน เป็นกองทุกข์ ที่เรานั้น ต้องทนรับภาระ อันหนักหน่วง อันหาเบื้องต้นที่กำหนดรู้ไม่ได้ หากไม่แทงตลอดและไม่เข้าใจรูปธรรมและนามธรรม ด้วยปริญญาสาม ย่อมไม่สามารถที่จะออกจากทุกข์เหล่านี้ได้ค่ะ ฉะนั้นการศึกษาต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนใช่ไหมคะ ว่าจะต้องศึกษาเพื่อการกระทำกิจในการแทงตลอดในอริยสัจสี่ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะที่กำลังทำรายการอยู่นี้ จะมีการสอบปรมัตถธรรมในเรื่องของ จิตเจตสิกรูปนิพพานค่ะ แต่บุคคลที่ศึกษาหากไม่เข้าใจเลยว่าสิ่งที่ตนกำลังศึกษานั้นเนี่ยเป็นคุณของพระสัพพัญญูเจ้า และบุคคลที่ได้โอกาสศึกษานั้นไม่ใช่ของง่ายเลย แสดงว่ามีอัธยาศัยแห่งกุศลเหล่านี้ อันอลังการมาอย่างยิ่งยวดค่ะ จึงมาศึกษา และขณะศึกษานั้นก็เป็นการกระทำกิจเข้าเฝ้าพระศาสดา เพราะนั้นคือได้ศึกษาพระธรรมคำสอนอันเป็นพระศาสดานั่นเอง จะท่อง จะอ่าน จะสาธยาย จะขีด จะเขียน ก็จะมีแต่มหากุศลถ้าเข้าใจถูกต้องถูกตรง จะไม่มีความปวดหัวว่าทำไมมันยากมันเยอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย หากเราลองทบทวนดูนะคะ ว่าเรารู้จักสัตว์ต่างๆ เพื่อนของเรามีกี่คน ญาติคนนั้นคนนี้ ต้นไม้ใบหญ้า นะคะ ที่เรารู้จักนั้นมากกว่าพระธรรมคำสอนที่เรากำลังศึกษากันอยู่นี้นะคะ แล้วทำไมเราจดจำได้ ทั้งๆที่สิ่งเหล่านั้นเนี่ย รู้แล้วไม่ได้ทำให้พ้นจากทุกข์เลย แต่เป็นที่ตั้งของกามคุณ เป็นที่ตั้งของทุกข์โทษในการทำอกุศลเป็นส่วนใหญ่ เมื่อทำความนอบน้อมทำความศึกษา ดังที่กล่าวไปแล้วว่าโอ้ศึกษาเนี่ยอาจจะมาเป็นพระพุทธเจ้าประกาศพระสัทธรรมอันประเสริฐนั้นเนี่ยดังที่กล่าวไปแล้วต้องควักดวงตายิ่งกว่าดวงดาวต้องสละบุตรภรรยาต้องสละอวัยวะและสละชีวิตเพื่อเข้าถึงปรมัตถบารมีและการแทงตลอดในอริยสัจด้วยพระองค์เองเพื่อมาประกาศพระสัทธรรมคิดดูสิคะ จะมีใครกรุณาเรารักเราเสมอด้วยพระองค์ฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ขณะท่องขณะสาธยายขณะขีดเขียนข้อสอบจะได้ไม่ได้แต่เราได้กระทำแล้วด้วยความนอบน้อมในมหากรุณาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สำนึกในกิจที่เรานั้นพึงศึกษาเพื่อน้อมมาใช้ในการปฏิบัติเพื่อแทงตลอดอริยสัจในที่สุดนั้นเองนะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ